สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงก็จะมีเข็มถักนะคะ ขนาด 18 มิลนั่นเองนะคะ อันใหญ่เลยแหละ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ ส่วนไหมที่ใช้นะคะ วันนี้ก็จะถักที่นั่งนะคะ ให้แม่ไปถวายพระนะ ก็จะเป็นไหมสีพระนะคะ เป็นขนาดพิเศษนะ ไหม 40 มิลนะคะ แล้วก็เป็นไหมที่มีความหนา แล้วก็มีความนุ่มมากๆค่ะ เหมาะกับการถักพวกเบาะนอนนะคะ แล้วก็เป็นเบาะนั่งได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวหนิงก็จะนำมาถักนะคะ ทำทั้งหมด 4 ชิ้น ก็จะเป็นแบบวงกลมนะคะ แบบง่ายๆด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูแล้วก็นำไปถักได้เลยนะ จริงๆมันมีหลายสีนะ แต่ว่าก็สีไม่เยอะแหละ แต่ก็ไปถักเป็นที่รองนั่งใช้เองที่บ้านได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันเลยค่ะ ก็หนิงจะเริ่มถักแบบวงกลมนะคะ บิดนะคะ ให้ปลายด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน ตัวปลายเนี่ยเอาไว้สักคืบกว่าๆ2คืบได้นะคะ เพราะว่าไหมมันหนาเนาะ นี่นะคะ ใช้วิธีการแบบร้อยไหมมาที่นิ้วแบบหนิงนะคะ พาดเข็ม เกี่ยวไหมนะคะ จิ้มเข้ามาในห่วง เกี่ยวไหมลอดห่วงข้างล่างขึ้นมา ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ เขาจะมี2ห่วงใช่ไหมคะ เราก็จะเกี่ยวไหมทับ2ห่วงมา อันนี้เสียงเป็ดแถวบ้านเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เกี่ยวไหมลอดมาถักโซ่นะคะ 1 2 รวมกับตัวที่เราล็อกเนี่ยเป็น3หลักนะคะ โซ่3หลัก ต่อมาค่ะ พันนะคะ จิ้มลงไปในห่วง เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวบนะคะ ทีละ2ห่วง แบบนี้เรียกว่าพอ1คอนะคะ เราจะถักนะคะ รวมตัวโซ่นี้ด้วยนะคะ ทั้งหมด15หลักนะ ก็คือถักพอ1คอ14 รวมโซ่3เมื่อกี้เป็น15นั่นเองค่ะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้นะคะ อันเนี้ยวิดีโอเนี้ยตอนเนี้ยโควิดมันเยอะใช่ไหม ก็ขายของไม่ดีนะคะ ก็เลยมีเวลาช่วงกลางวันนิดนึง ก็เอามาทำวิดีโอนะ ไม่งั้นก็คือบางทีก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะมีเสียงไก่เสียงนกเสียงอะไรบ้างนะคะ ถ้าใช้เข็มเล็กกว่านี้นะคะ งานมันอาจจะแน่น มันอาจจะแบบนั่งแล้วไม่นุ่มเท่ากับที่ใช้เข็มเบอร์ 18 นะคะ ถ้าเป็นเบอร์ 20 ก็ถักได้นะ 20 มิลนะคะ ก็ถักได้ งานก็จะ ค่อนข้างหลวมนะคะ ก็จะนิ่มไปอีก แต่ว่ามันก็จะเปลืองไหมนั่นเองนะคะ อันนี้ความแน่นนะคะ ถ้าเราไม่ได้ดึงมากอ่ะ เขาจะแน่นพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องคุมน้ำหนักมือมากเท่าไหร่นะคะ หนิงจะนับงานก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะฮะ ได้แค่ 11 นะคะ ขาดอีก 4 หลัก มันถักไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่า เส้นเขาใหญ่เวลาที่เราป้อนไหมอะไรเงี้ย ป้อนไหมเข้ามาที่เข็มอะค่ะ อาจจะช้านิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่างานอะ เอาจริงๆก็ถักน้อยอยู่นะ สำหรับเบาะ 1 ชิ้นนะคะ ที่นั่ง ทีนี้นะคะเราก็ถักครบ 15 หลักแล้ว ดึง ขึ้นมาสูงๆก่อน กันเขาลั่นนะคะ แล้วก็ให้ จัดนะคะ ให้ไหมให้งานนะคะ หันหน้ามาทางเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ ใช้ข้างซ้ายนะคะ ค่อยๆดึง เข้าหาตัวนะคะ เพื่อให้เขาชิดนั่นเองนะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็ชิดได้ประมาณนี้เท่านั้นเองนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเลาหอ เอาเส้นนี้ลงข้างล่างก่อนนะ เลาหอก็คือเราจะจิ้มลงในหลักโซ่ที่3นะคะ ที่เราเริ่มต้นงานเนี่ย จิ้มลงไปเลย เกี่ยวไหมนะคะ ลอดมา นำห่วงซ้ายลอดมาขวาแบบนี้ค่ะ ดึงอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็จะได้ลักษณะวงกลมแบบนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะ มันจะเป็นการขยายขนาดงานนะคะ งานก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ แถวต่อมาค่ะ จริงๆทุกๆแถวจะเริ่มด้วยการถักโซ่3นะคะ เสร็จแล้วก็ถักพอ1คอนะคะ ลงในช่องเดียวกับที่เราถักโซ่3หลักต่อมานะคะ ก็ถักเหมือนกันเลยค่ะ แถวแรก15นะคะ แถวที่2เนี่ย เราจะถักพอ1คอ2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน มันก็จะได้ทั้งหมดนะคะ30หลักนั่นเองนะคะ นะคะ ถักให้พอดีนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมาก เพราะว่าเวลานั่งอะค่ะ จะได้นุ่มพอดีนะคะ หนิงก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ จนจบแถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจบงานแล้วก็ขึ้นแถวที่3กันนะคะ เพราะว่าในแต่ละแถวเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะให้เขาบานออกใช่ไหมคะ ไม่ให้เขาห่อขึ้นเนี่ย เราจะต้องถักเพิ่มจำนวนโดยการเฉลี่ยหลักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ ตอนนี้นะคะได้ครบ30หลักนะคะ แล้วเราก็จะจบงานด้วยการรอหอ บนโซ่หลักที่3เหมือนเดิมค่ะ แถวที่3นะคะ แถวต่อมาเราก็จะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมนะ 1 2 3นะคะ แล้วก็ถักพอ1คอนะคะ ในหลักถัดมานะ ถักพอ1คอ2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน 1 2ต่อมาค่ะหลักต่อมาก็คือถักพอ1คอนะคะ1หลัก หลักต่อมานะ สลับกับ การถักพอ1คอ2ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกัน ในแถวนี้จะได้ทั้งหมด45หลักนะคะ แล้วก็ใน วิดีโอนี้นะคะเนื่องจากว่าเคยมีคนถามว่าถ้าเกิดเพิ่มหลักแบบที่หนิงทำอย่างเงี้ยงานมันจะออกมาเป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะเราอยากให้เขากลมนะคะหนิงก็จะลองสลับนะคะสลับการเพิ่มดูเดี๋ยวเพื่อนๆคอยถักตามแล้วก็ดูในแถวอื่นๆตามกันไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะถักจนถึง ตรงที่เขาจะต่อไหมนะหนิงจะได้ต่อไหมให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าต่อแบบไหนแล้วก็เก็บปลายไหมไปในตัวทำยังไงนะคะ ทำไว้หลายวิดีโอเหมือนกันแต่ว่ามันก็คืออยู่ข้างในตัววิดีโองานถักบางทีหนิงก็ลืมไปแล้วว่าเอ๊ะหนิงเคยสอนไว้วิดีโอไหนบ้างนะคะทีนี้เนี่ยค่ะไหมเขาเหลือแค่นี้ใช่ไหมคะ เราก็จะนำม้วนใหม่มานะคะ จับ ปลายสองข้างนะคะ ชิดกันเสร็จแล้วก็ขมวดปมธรรมดาเลยนะคะแล้วก็จับปลายดึง ทั้งสองข้างให้มัน ปมมันเล็กนะคะให้จับแค่นี้แบบนี้เท่านั้นนะคะมันง่ายดีนะจริงๆมันมีวิธีอื่นที่ต่อได้อีกนะแต่ว่าบางทีถ้าเราต่อไม่เป็นเกี่ยวไม่แน่นนะคะงานเวลามันซักแล้วมันอาจจะหลุดได้นะสำหรับงานนี้ใส่เครื่องซักผ้าได้นะคะแล้วก็เครื่องอบผ้าได้แต่ว่าอย่าตั้งอุณหภูมิสูงมากนักนะคะ <coughs> อันนี้เดี่ยวละอันนี้คู่นะคะก็คือถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งลงในช่องเดียวกัน แบบนี้นะคะ ตรงที่เป็นปลายไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถักทับไปเลย หลักถัดมาค่ะพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก เนี่ยค่ะถักทับไปเลยข้างหลังเป็นการเก็บงานไปในตัวนะคะ แล้วก็หลักถัดมาก็ถักพอหนึ่งคอสองครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะข้างหลังเนี่ยหนิงก็จะทำการทับปลายไหมไปด้วยในตัวเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะ แถวนี้นะคะต้องได้ 45 หลักนะ 15 30 แล้วก็ 45 หลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันเพื่อที่จะดูแถวต่อไปกันนะคะ ตอนนี้ก็จบงานนะคะ รอหอ ปึ๊บ แถวต่อมานะคะ เราจะ เริ่มนะคะ สลับกัน ขึ้นเพื่อจะให้เขาเป็นวงกลม เนื่องจากอันนี้มันถักไม่กี่แถวหรอก หนิงก็จะสลับแค่หัวท้ายง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นต้นด้วยโซ่3 แล้วก็ถักพอ1คอนะคะ 1ครั้งลงในหลักเดียวกัน นะ แล้วก็ถักหลักถัดมานะคะ ถักพอ1คอ เดี่ยวนะคะ 2หลัก 1 แล้วก็หลักถัดมาก็เดี่ยวอีกนะคะ สลับกับคู่นะคะ ถักพอ1คอคู่ ก็คือถักพอ1คอ2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะคะ ในแถวนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด 60 หลักนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี่ยวอีก2นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะไปถัก จน รอบแถวนะคะ ช่วงใกล้จบงานนะคะ เรากลับมาพบกันเพื่อที่จะดูขั้นตอนต่อไปนะคะ อันเนี้ย แม่บอกว่าให้ทำประมาณ50เซนขึ้นไปอะนะคะ ตอนแรกว่าจะถักสัก40เซนนะ แต่แม่บอกว่าให้ทำ50เซนขึ้นไป เพราะว่าพระท่านนั่งขัดสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้อง ผืนใหญ่นิดนึง ก็ทำตามที่แม่บอกนะคะ เพราะแม่เป็นคนไปวัดเนาะ หนิงเป็นคริสเตียนไม่ได้ไปเนาะ อย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คู่เดี่ยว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 ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดจะต้องได้60หลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ ตอนนี้นะคะจบ4แถวเนี่ย ความกว้างนะคะ ก็อยู่ที่47เซนนะคะ จริงๆขนาดเท่านี้ก็พอแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่แม่ขอร้องนะคะ หนิงก็เลยจะถักเพิ่มอีก1แถว ก็คงจะได้งานประมาณ50กว่าเซนอะไรเงี้ย แล้วก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาจบงานแถวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นแถวใหม่ให้ดูนะคะ จิ้มลงไปตรงโซ่หลักที่3รอหอนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นต้นเหมือนเดิมนะคะโซ่3 1 2 3แล้วก็ถัก หลักถัดมานะคะถักพอ1คอ เดี่ยวนะคะ1ครั้ง แล้วก็หลักถัดมา พอ1คอเดี่ยวอีก1ครั้ง ถัดมาพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แถวนี้จะได้ทั้งหมดนะคะ75หลักด้วยกันค่ะ สังเกตนะคะว่าหนิงจะสลับให้ตัวที่เป็นคู่มาอยู่ตรงท้ายแถวใช่ไหม แถวนี้จะขึ้นต้นด้วยคู่ก่อนแล้วก็เดี่ยวแถวนี้ก็จะเป็นเดี่ยวก่อนแล้วค่อยคู่นะคะ ต่อมาค่ะก็คือพอหนึ่งคอเดี่ยว3หลักนะ1 2 3แล้วก็ พอหนึ่งคอ2ครั้งนะคะหรือว่าคู่ ลงในหลักเดียวกันนั่นเอง นี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะจนจบงานแล้วก็กลับมาดูวิธีการ จบงานจบแถวแล้วก็เก็บปลายไหมกันนะคะนี่ค่ะก็คือเดี่ยว3คู่1เดี่ยว3คู่1สลับกันไปเรื่อยๆนะคะมีทั้งหมด75หลักนะแล้วก็กลับมาพบกันค่ะเพื่อที่จะจบแถวเก็บปลายไหมนะคะแล้วก็ช่วงท้ายเรามาสรุปจำนวนไหมที่ใช้กันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถัก เสร็จแล้วนะคะครบจำนวนหลักแล้วแล้วเดี๋ยวหนิงจะเก็บงานนะคะจบงานให้ดูก่อนแล้วก็เก็บ ปลายไหมนะ ผืนใหญ่มากยังไม่ได้วัดเลยนะคะว่าเท่าไหร่ รอหอนะคะลงตรงโซ่หลักที่3เกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดปลายไหม แบบนี้นะคะ ตัวปลายไหมเนี่ยวิธีเก็บนะคะก็คือเกี่ยวเขาลงมาข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ พลิกด้านนี้มานะคะก็คือเกี่ยวลอดใช้เข็มที่เล็กกว่านะคะ เนี่ย ก็เกี่ยวลอดในหลักอื่นๆนะคะจนหมดปลายไหมเลยนะคะเพื่อความแข็งแรงของงานแล้วก็มันจะเรียบร้อยกว่านะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะนำชิ้นงานไปชั่งน้ำหนักนะคะว่าใช้ไหมไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ขนาดงานเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไปเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยก่อนนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเบาะรองนั่งผืนนี้นะคะ ขนาดงานที่สำเร็จนะคะอยู่ที่56 เซนนะคะแล้วก็ไหมที่ใช้เนี่ยใช้ไป800 กรัมนะคะเพราะว่าหนิงอะถักค่อนข้างหลวมนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆถักแน่นกว่านี้ก็ประมาณ800 กรัม700 กว่ากรัมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ใช้800 กรัมนั่นแหละค่ะนะคะก็ถักแบบนี้ก็ขนาดกำลังพอดีนะคะแม่บอกว่าโอเคแล้วทีนี้ตัว งานนะคะสามารถที่จะใส่เครื่องนะคะเครื่องซักผ้าได้นะแล้วก็ เครื่องอบผ้าได้แต่ว่าไม่ควรจะแบบร้อนจัดนะคะถ้าเราจะตากเองเนี่ยก็ปั่นหมาดแล้วก็นำไปตากแดดได้นะคะอันนี้ก็ถักแล้วเขามีความหนาแล้วก็ค่อนข้างนุ่มทีเดียวนะคะสำหรับการถักเป็นเบาะรองนั่งนะคะ เพื่อนๆที่ถักแล้วก็ติดขัดตรงไหนนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้วิดีโอหรือว่าถ่ายภาพมาก็ได้ค่ะแล้วก็ส่งไปที่ NingSiri Facebook Fanpage นะคะ NingSiri Crochet Facebook Fanpage นะคะได้เหมือนกันส่วนอุปกรณ์นะคะซื้อได้ที่ NingSiri Crochet นะคะ ningsiri.com/shop ก็ได้นะคะถ้าใครหาอะไรไม่เจอคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะเดี๋ยวหนิงจะเข้ามาตอบให้นะคะแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลาที่หนิงลงวิดีโอใหม่มันก็จะเด้งขึ้นไปเตือนนะคะจะได้เห็นวิดีโอก่อนใครเลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะสวัสดีค่ะอันนี้ต้องไปถักให้ได้ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ